อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในสุราบายา อินโดนีเซีย ได้ซ่อนความลึกลับอะไรบางอย่าง เหตุเกิดเมื่อคนพักห้าห้องศูนย์หนึ่งได้มาแจ้งร้องเรียนว่าเพดานห้องเธอมีรอยรั่ว ซึ่งแก้มาทั้งปีก็ยังไม่หาย เธอเลยตัดสินใจเข้าไปแก้เอง โดยการบุกเข้าไปในชั้นที่ หก ห้อง หกศูนย์หนึ่ง ที่ตรงกับห้องของเธอ ซึ่งทำให้เธอได้โดนคำสาปจากผีสองแม่ลูกที่หลบซ่อนอยู่ ได้กระซิบเสียงลอยผ่านลมบอกมาว่า อีกสี่วันพบคลำความหวาดผวานั้นจนเธอต้องมาเล่าให้กับน้องสาวฟัง ว่าตลอดสี่วันที่ผ่านมาเธอได้เจอเรื่องร้ายอะไรมาบ้าง เมื่อผ่านไปสี่วันในช่วงยามค่ำน้องสาวก็เจอเธอที่อยู่ในสภาพโดนหั่นเละเป็นส่วนๆโดยที่ไม่หลงเหลือร่องรอยของฆาตกรเอาไว้เลย สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการเล่าหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าผีนรก หกศูนย์หนึ่ง เป็นหนังภาคที่สองของผีเฮี้ยนโรงแรมหลอนที่เราได้ลงคลิปไปแล้วก่อนหน้า แต่เนื้อเรื่องนั้นไม่มีความเกี่ยวโยงต่อกัน เนื่องจากภาคแรกเป็นโรงแรม ภาคที่สองเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับอพาร์ตเมนต์แต่ความหลอนนั้นก็ไม่แพ้พ่ายต่อกันเลย หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราได้ที่ Instagram FB Movie หมดปัญหาโฆษณากวนใจกับ YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท แบบรายเดือน หกสิบเก้า บาท ด้วยดักดักพรีเมียมที่มีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน แค่นั้นยังไม่พอ เขายังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกแสนถูก มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ ต่ออายุราคาเดียวไม่บวกเพิ่ม เมลเดียวสามารถใช้งานได้ตลอด หากสนใจ แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย เปิดเรื่องราวมาที่จาการ์ตากับร้านอาหารชวาแห่งหนึ่ง ที่มีอัลมาคอยดูแล แล้วดูเหมือนว่าสภาพคล่องด้านการเงินของร้านจะย่ำแย่ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี อัลมาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งค่าเลี้ยงดูน้องสาว และแม่ที่กำลังป่วย การเงินย่ำแย่จนลุงน้องต้องมาไต่ถาม ว่าเดือนนี้เราจะได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนหรือเปล่า อัลมาก็รับปากไปว่าจะจ่ายเต็มให้กับทุกคนเลย เพราะหลากหลายเดือนที่ผ่านมา เธอแทบจ่ายเงินเดือนน้อยนิดให้กับลูกจ้าง ซึ่งลูกจ้างก็พอเข้าใจว่าอัลมาต้องแบกรับอะไรมาบ้าง ก่อนที่เธอจะได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล เป็นข่าวเศร้าที่สะเทือนใจ เพราะน้องสาวมิยาได้โทรแจ้งมาว่า แม่เราได้กลับเข้าสู่อ้อมกอดของพระเจ้า งานศพถูกจัดอย่างโศกเศร้าและเรียบง่าย ในงานก็มีรายานแฟนของอัลมาได้เดินทางมาด้วย และต้องขอโทษที่มาสาย เพราะเครื่องบินนั้นดีเลย์รายานทำงานเป็นตำรวจในเมืองจาการ์ตา แล้วก็ลาได้ไม่กี่วัน หลังจากที่จบพิธีทางศาสนา รายานก็ต้องกลับไปทำงานต่อ รายานได้เสนอแนะเรื่องหนทางด้านการเงินของครอบครัวอัลมา ว่าถ้าเราย้ายไปอยู่จาการ์ตาล่ะ หางานอื่นทำ รายานเข้าใจ ว่าร้านอาหารชวานี้แต่ยิ่งทำไปก็ยิ่งจมทุนไปหางานใหม่ดีกว่าจาการ์ตามีงานมากมายรองรับคนที่มากความสามารถอย่างอัลมาแล้วนั่นจะทำให้การเรียนของมิยาราบรื่นมากขึ้นอีกด้วยรายานพยายามหางานให้กับอัลมาซึ่งงานก็หาไม่ยากเท่ากับเปลี่ยนใจให้อัลมาในเข้าเมืองใหญ่กว่าจะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้อัลมาต้องปิดกิจการของครอบครัวและย้ายเข้าสู่เมืองใหญ่โดยมีรายานคอยไปรับไปส่งย้ายของให้จนอัลมาได้งานใหม่เป็นผู้จัดการที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งมีที่พักฟรีเงินเดือนก็ดีซึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีเจ้าของเป็นคู่สามีภรรยาชื่อไอมานและวูลันซึ่งนายจ้างทั้งสองท่านก็ยินดีต้อนรับอัลมาเป็นอย่างมากเนื่องจากต้องการคนเข้ามาบริหารอพาร์ตเมนต์หลังจากที่จัดแจงแบ่งจ่ายหน้าที่พาสองพี่น้องไปหาที่พักซึ่งอัลมาได้ห้องสามศูนย์หนึ่งเป็นที่หลับนอนตึกนี้มีอาคารอยู่หลายชั้นแต่ชั้นหกถูกปิดปรับปรุงระหว่างที่ซ่อมแซมพวกเขาเลยปิดเอาไว้ไม่อยากให้ใครเข้าไปเพราะหวังว่าจะเป็นอันตรายแต่ดูเหมือนว่านายหญิงและนายหัวต้องออกเดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดอาจจะไม่อยู่คืนนึงยังไงก็ฝากเอามาดูแลอพาร์ตเมนต์ให้ด้วยหลังจากที่หัวหน้าออกไปรยานก็มีเรื่องต้องเล่าเกี่ยวกับคดีที่เขาสืบอยู่นั่นก็เพราะว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้นั้นได้เกิดคดีฆาตกรรมหั่นศพที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นซึ่งเหยื่อในคดีก็เคยเข้าพักในอพาร์ตเมนต์นี้ห้องห้าศูนย์หนึ่งแต่เหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านของน้องสาวของเหยื่อไม่เกี่ยวข้องกับอพาร์ตเมนต์นี้รยาเลยโล่งใจที่อัลมาได้ทำงานที่นี่เพราะเงินมันดีสวัสดิการก็ถึงว่างๆรยานก็จะมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆเนื่องจากยังต้องเก็บข้อมูลเกี่ยวกับที่พักเก่าของเหยื่อในคดีที่ว่าแต่ถ้ามีอะไรผิดสังเกตก็โปรดแจ้งผมมาได้เลยนะแล้วรยานก็ขอตัวกลับไปทำงานต่ออัลมาและมิยาก็ได้มาพูดคุยกันว่าเมื่อไหร่พี่สาวจะยอมเปิดใจแต่งงานกับรยานสักทีเขาก็เป็นผู้ชายที่ดีนะมีเขาคนเดียวพวกเราสบายไปหลายอย่างอัลมาบอกว่ารอเวลาอีกหน่อยทั้งที่ดูใจกันมาแล้วสามปีเพราะอัลมานั้นไม่อยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่มาเกิดขึ้นกับเธอซึ่งน้องสาวก็บอกว่าอย่ากังวลไปเลยพี่พ่อเราจากไปก่อนที่พ่อเราจะทิ้งแม่นั้นเขาก็มีอาการแปลกๆเราก็โดนผีสิงไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนในโลกจะทิ้งเมียได้นะอย่าเอามาตรฐานของพ่อเราไปใช้กับรายาเลยเห็นเห็นก็อยู่ว่าเขาเป็นคนดีแม่ที่ล่วงลับไปต้องยินดีแน่ถ้าเห็นพี่สาวได้เป็นฝักเป็นฝาเสียทีตัดภาพมาที่รายานที่พยายามสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับคดีประหลาดที่ว่านั่นเพราะพฤติกรรมของฆาตกรที่หั่นศพเกิดขึ้นครั้งล่าสุดก็เมื่อสี่ปีที่แล้วไม่รู้ว่าคนร้ายจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เหตุในคดีนั้นก็มีจุดร่วมนั่นก็เพราะว่าผู้ตายในคดีเคยพักอาศัยในอพาร์ตเมนต์นั้นเหมือนกันก่อนจะทราบข่าวจากน้องสาวของผู้ตายที่มีชื่อว่าตีกาถึงจะได้สติกลับมาแล้วแต่ก็ยังคงหลอนพูดจาวกไปวนมาว่ามิสเคสี่วันย่ำค่ำสี่วันย่ำค่ำพูดแต่ประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมาถามอะไรก็ไม่ตอบได้แต่พูดถึงผู้หญิงที่มีชื่อว่ามิสเค ตัดภาพมาที่อัลมาวันนี้ทำงานวันแรกก็เกิดเรื่องเนื่องจากผู้พักอาศัยที่อยู่ห้องห้าศูนย์สองได้มาแจ้งบอกกล่าวว่าเพดานห้องน้ำรั่วในห้องนั้นมีผู้อยู่อาศัยอยู่สองคนนั่นคือคนเป็นพ่อและลูกสาวที่ชื่อว่าบิตาพ่อได้บอกเล่าว่าน้ำน่าจะรั่วมาจากชั้นหกได้ยินมาว่าคนที่อยู่ข้างๆก็เคยร้องเรียนเรื่องน้ำรั่วซึมจากด้านบนก็คนที่โดนฆ่านั่นแหละน้ำน่าจะซึมห้องเธอและลามมาถึงห้องผมแน่นอนว่าอัลมาก็รับปากว่าจะรีบตรวจสอบให้จะรีบแก้อย่างรวดเร็วเลยแต่แล้วเมื่อประสานกับทีมงานปรากฏว่าวันนี้ช่างได้กลับไปแล้วนักการภารโรงก็ลาป่วยกุญแจไปชั้นหกก็ไม่มีแถมลูกน้องก็ต้องออกกะเหลือแค่อัลมาอยู่คนเดียวอัลมาทำงานวันแรกก็อยากทำงานอย่างสมบูรณ์เลยถือวิสาสะไปชั้นหกแล้วก็บังเอิญบังเอิญที่มียาน้องสาวเธอได้กลับมาจากการไปสมัครเรียนเต้นอยู่พอดีเลยชวนน้องสาวไปด้วยกันดิ่งตรงไปที่ชั้นหกใช้ค้อนทุบแม่กุญแจที่ล็อกอยู่และเดินหาเบาะแสเกี่ยวกับห้องไหนที่ไม่ยอมปิดน้ำวะเนี่ยและห้องที่ต้องสงสัยนั่นก็คือห้องหกศูนย์หนึ่งเลยเปิดประตูเข้าไปในนั้นทว่าสองพี่น้องกลับได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านในเมื่อเหลียวตามองไปที่ห้องน้ำก็เห็นร่างผู้หญิงสองคนกำลังนอนอาบน้ำกันอยู่และกระซิบบอกกับพวกเธอว่าไม่เกินสี่วันพบค่ำมียาร้องกรีดและลากพี่สาวออกมามียากังวลใจแต่พี่ก็ตอบไปว่าพรุ่งนี้พี่จะรีบแจ้งให้กับคุณวูลันให้ละกันและในเช้าวันรุ่งอัลมาก็มาประจำการนั่งโต๊ะทำงานแล้วเธอก็ไม่ทันระวังทำกล่องที่หนีบกระดาษตกเธอจะก้มลงไปเก็บก็เห็นว่าแม็กหนีบเหล่านั้นมันเรียงรายเป็นตัวเลขหนึ่งก่อนที่ลูกน้องโต๊ะข้างๆจะแจ้งบอกเธอว่าวันนี้ช่างขอลาป่วยเธอก็ฝากให้ลูกน้องไปแจ้งเจ้าของซะถ้าเขากลับมาก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบชั้นหกหน่อยก่อนที่เธอจะก้มลงไปเก็บที่หนีบเหมือนเดิมแล้วก็เห็นว่าเลขหนึ่งเมื่อกี้เลือนหายไปแล้วตัดภาพมาที่มียาวันนี้เธอก็ได้มาเรียนเต้นจะเรียกเต้นก็ลำบากเรียกว่ารำท้องถิ่นดีกว่าซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะมาก่อนเวลาครูเลยให้เธอไปเตรียมตัวในห้องซ้อมตัดภาพมาที่อัลมาที่ได้มาทำหน้าที่ตามปกติแล้วเธอก็ต้องไปทำความสะอาดในห้องของห้าศูนย์สองเลยไขประตูเปิดเข้าไปจนเห็นว่าบิตาหนูน้อยคนเมื่อวานเดินเข้าไปในห้องนอนเลยถามบิตาว่าหนูไม่ได้ไปต่างเมืองกับพ่อหรอเห็นว่าออกเดินทางไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วถ้าว่าบิตาก็ไม่ตอบแต่กลับมีเสียงผู้หญิงอีกคนถามว่านั่นใครอัลมาก็บอกว่าขอโทษค่ะไม่คิดว่ามีคนอยู่ด้านในทีแรกเธอก็เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของบิตาจนกระทั่งหวีในมือเธอได้กระชากผมบิตาจนคอหักจนเธอรู้ว่านั่นไม่ใช่บิตามันคือผีเธอร้องกรีดและรีบวิ่งออกมาแล้วได้มาเจอกับรายานรายานก็เข้ามาตรวจสอบห้องนั้นก็ไม่เจอใครเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้แขกคนอื่นเริ่มภาวะพะวงไม่อยากอยู่ต่อที่นี่จนกระทั่งวูลันกับคุณไอมานได้กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็รับปากกับผู้เช่าทุกคนว่าเขาจะรีบดำเนินการแล้วมาถามกับอัลมาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรื่องมันแดงขึ้นมา สุดท้ายไอมานก็ยอมเล่าเรื่องที่ปกปิดที่ยอมเล่าก็เพราะว่ามีรายานที่เป็นตำรวจมาถามข้อมูลเรื่องคนดีนักการภารโรงที่ถูกสังหารเมื่อสี่ปีที่แล้วห้องหกศูนย์หนึ่งนั้นเคยมีผู้อยู่อาศัยเป็นแม่กับลูกสาวคู่หนึ่งแม่ชื่อนูรีลูกสาวชื่อนีเดียต่อมาก็ย้ายออกแต่ได้ยินข่าวไม่กี่วันหลังจากนั้นแม่ลูกคู่ที่ว่านั้นตายเพราะอุบัติเหตุจากทางรถนักการภารโรงเลยไปทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์จนได้เจอกับสองแม่ลูกนั่นทำให้สี่วันต่อมาในช่วงยามค่ำนักการภารโรงโดนผีสองแม่ลูกฆ่าตายโดยการใช้ประตูหนีบตัวจนหักเป็นสองท่อนเราเลยจ้างหมอผีชื่อดังเข้ามาขับไล่แต่หมอผีที่เก่งกาจขนาดนั้นยังทำอะไรไม่ได้เลยลำพังลูกบิดประตูหมอผียังไม่กล้าจับเราเลยปิดตายทั้งชั้นหกเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเลวร้ายหลังจากนั้นเราก็อยู่กันจนปกติสุขจนถึงทุกวันนี้ซึ่งรยานก็ถามถึงพยานหมอผีคนนั้นพอให้ข้อมูลอะไรได้หรือเปล่าแต่วูหลันก็บอกว่าหมอผีคนนั้นเสียไปแล้วในตอนนั้นก็ได้เวลาที่อัลมาต้องไปรับน้องสาวที่โรงเรียนรำเลยขอตัวก่อนส่วนรยานเขายังไม่ปักใจเชื่อเลยอยากจะขึ้นไปชั้นหกถึงแม้คนอื่นจะห้ามเขาก็ไม่ฟังจะกลัวอะไรผมมีปืนและทันทีที่เขาขึ้นไปชั้นหกได้จู่ๆภาพมิติก็ได้บิดเบือนราวกับตึกสั่นไหวมองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมิดในขณะที่ไฟรอบด้านได้กระพริบจนทำให้เขาตาลายตัดภาพมาที่มียาหนึ่งในคนที่โดนคำสาปที่กำลังเริ่มร่ายรำเพื่อวอร์มร่างกายแต่แล้วจู่ๆเธอกลับรู้สึกว่าในขณะที่ท่วงท่าร่างกายเธอแปลเปลี่ยนทำไมเงาในกระจกไม่แปลตามเลยพยายามสังเกตว่าเธอตาฝาดไปหรือเปล่าจนกระทั่งเธอได้จ้องมองไปที่กระจกและเห็นว่าตัวเองในกระจกนั้นเริ่มแสยะยิ้มผวาและร่ายรำอย่างอ่อนช้อยก่อนที่มันนั้นจะหักขาตัวเองซึ่งความเจ็บปวดนั้นก็ลามมาถึงมิยาเธอล้มลงเลยร้องกรีดผีสองแม่ลูกได้ปรากฏตัวออกมาในขณะที่เธอกำลังย่ำแย่อัลมาพี่สาวก็ได้มาหาพอดีมาด้วยความเป็นห่วงเมื่อรับรู้ว่าน้องสาวได้รับบาดแผลก็พยายามปฐมพยาบาลให้ซึ่งครูสอนรำก็ยอมรับตามตรงว่าตนมีเซนส์และตอนนี้ดูเหมือนว่าสองพี่น้องกำลังโดนเพ่งเล็งอยู่อาจารย์สอนรำพอรู้จักหมอผีมากความสามารถคนหนึ่งเลยแนะนำให้ทั้งสองรู้จักเมื่อทั้งสองกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ก็ขอตัวเข้าไปพักก่อนเลยแต่รายานก็อยากได้ข้อมูลของสองแม่ลูกที่เคยเข้าพักไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนเอกสารอะไรก็ได้ที่ระบุตัวตนแต่ดูเหมือนว่าวูหลันจะบอกว่าไม่มีเลยค่ะมันนานมาแล้วเลยไม่ได้เก็บเอาไว้ถามที่อยู่หรือเบอร์ติดต่อวูหลันก็บอกว่าจำไม่ได้ไม่ได้จดเอาไว้เลยนั่นทำให้รายานต้องฝากฝังให้ลูกน้องจากการตามสืบคดีเกี่ยวกับสองแม่ลูกที่ชื่อว่านูรีและนีเดียและตามสืบค้นทุกคดีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วในเมืองว่าพอมีรายชื่อสองแม่ลูกนี้อยู่หรือเปล่าไม่นานหมอผีที่อาจารย์สอนรำก็ได้มาถึงที่หมายหลังจากที่ติดต่อให้มาช่วยขับไล่ซึ่งหมอผีประเมินสถานการณ์ขึ้นไปสำรวจดูชั้นหกท่องมนต์คาถาซึ่งหมอผีนั้นไม่สามารถสื่อสารอะไรกับวิญญาณได้เลยแต่รู้แค่ว่ามันไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ใครที่เปิดประตูบานนั้นเข้าไป จะตายภายในสี่วันต่อมาอัลมาก็ถามถึงวิธีขับไล่หมอผีก็ตอบว่าเป็นไปได้ยากถ้าเราไม่รู้ถึงปมที่มัดผูกสองพี่น้องนี่เอาไว้อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีข้าวของที่เกี่ยวกับของคนตายเพื่อจะเป็นสื่อในการขับไล่ถ้าเจอข้าวของพวกนั้นแล้วก็อาจารย์ก็พอช่วยได้หมอผีได้กล่าวในเช้าวันต่อมาอัลมาก็ยังคงทำงานตามปกติและยังถามคุณวูหลันว่าพอมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของนูรีกับนีเดียมากแค่ไหนซึ่งวูหลันนายหญิงก็ตอบแค่ว่าไม่มีเลยจ้าในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ห้องทำงานเธอได้ดังคนที่โทรมาคือมียาขอให้เธอไปที่สระน้ำเดี๋ยวนี้เธอถามว่ามีอะไรน้องก็ไม่ยอมตอบรีบมาเถอะนาอัลมาเลยมาที่สระก็ไม่เห็นว่ามีอะไรหาน้องสาวก็ไม่เจอแต่เธอกลับรู้สึกว่ากำลังโดนจ้องมองกับบางสิ่งที่กำลังแหวกว่ายด้วยความสงสัยเธอเลยชะโงกหน้าเพื่อดูในสระทว่าในเสี้ยววินาทีนั่นเองเจ้าผีสาวตัวแม่ก็ได้ลากตัวเธอลงไปทั้งที่น้ำก็ไม่ได้ลึกมากแต่เธอจำเป็นต้องตะเกียกตะกายเพื่อสูดลมหายใจเข้าผีมันก็ไม่ยอมให้เธอขึ้นมาจากน้ำง่ายๆแต่แล้วไม่นานน้องสาวก็เดินมาหาพี่จนกระทั่งเห็นพี่กำลังแหวกว่ายขึ้นมาด้วยใบหน้าที่แปลกประหลาดราวกับสวมหน้ากากไม้อัลมาขึ้นมาไร่รำขอบสระท่วงท่าอ่อนช้อยน้องคนนี้ก็งงว่าพี่เป็นอะไรอยู่จนกระทั่งพี่สาวเข้าใกล้แล้วลากเธอเข้าไปปล้ำในน้ำโชคดีที่ตอนนั้นมีแขกมาเห็นเข้าพอดีเลยเรียกคนมาช่วยเหลือไรยานที่ได้ยินก็ไม่รีรอที่จะวิ่งเข้ามาที่สระและโดดลงไปเพื่อช่วยเหลือมียาเพราะมียาขาเจ็บน่าจะว่ายน้ำลำบากเมื่อมียาได้สติก็รีบดำลงไปเพื่อลากตัวไอมานก่อนจะสิ้นอากาศหายใจเมื่อสภาวะทุกอย่างกลับเข้าสู่ปกติมียาก็เริ่มนึกขึ้นได้ว่าหน้ากากที่พี่สาวใส่ตอนโดนสิงนั้นคลับคล้ายคลับคลากับหน้ากากที่โรงเรียนเลยไปปรึกษาครูซึ่งครูก็บอกว่าหน้ากากพวกนี้เป็นของท้องถิ่นมีช่างไม่กี่คนที่ทำได้ถ้าอยากรู้เนื้อหาเกี่ยวกับมันครูจะให้ที่อยู่ของช่างทำหน้ากากละกันมียาก็ร่างภาพวาดให้กับพี่สาวและขอให้พี่สาวเดินทางไปอย่างปลอดภัยไรยาได้พาอัลมาเดินทางออกนอกเมืองเพื่อไปตามหาช่างทำหน้ากากกว่าจะถึงที่หมายก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันและช่างทำหน้ากากก็จำได้จากรูปภาพว่าหน้ากากเนี้ยเขาเป็นคนทำทำให้กับคุณหนูการตีถ้าอยากรู้เรื่องคุณหนูก็ต้องไปถามคุณหญิงเลยออกเดินทางไปที่เรือนของคุณหญิงและเมื่อคุณหญิงรู้ว่าแขกมาเพื่อคุยเรื่องลูกสาวของเธอเธอก็ไม่อยากรับแขกอีกต่อไปแต่อัลมาก็ถามแม่นมว่าคุณหนูเป็นคนยังไงแม่นมก็ยอมเล่าว่าคุณหนูเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณหญิงเธอมีรูปโฉมที่สะสวยและรำเก่งเอามากๆใครๆที่ได้เหลียวมองเป็นต้องหลงไหลในท่าทางอันอ่อนช้อยนั่นด้วยความสามารถที่มากเหลือล้นคุณหญิงเลยขอให้ช่างทำหน้ากากทำหน้ากากขึ้นมาให้ลูกสาวโดยเฉพาะซึ่งหน้ากากนี้ก็มีการลงอาคมและประดับไปด้วยอัญมณีสีแดงเอาไว้ที่หว่างคิ้วทว่าวันหนึ่งคุณหนูกลับทำสิ่งที่คุณหญิงไม่พอใจ นั่นคือการไปรักชายต่ำต้อยแถมยังตั้งครรภ์มาด้วยแม่คนนี้ที่กลัวอับอายชื่อเสียงแล้วลูกสาวก็ยังดื้อดึงยังรักกับผู้ชายคนนี้อยู่เลยขับไล่ลูกสาวไปจากบ้านตอนเธออายุยี่สิบหลังจากนั้นพวกเราก็ไม่เห็นคุณหนูอีกเลยอัลมาก็ถามแม่นมว่าเราขอดูหน้ากากนั้นได้ไหมคะเมื่อได้เจอกับหน้ากากที่ว่าก็มั่นใจว่ามันเป็นอันเดียวกับในรูปที่มียาได้วาดแน่ๆเลยขอยืมมันมาจากแม่นมซึ่งแม่นมก็ตอบว่าได้เพราะตลอดมาคุณหญิงบอกให้พวกเราทิ้งข้าวของคุณหนูไปทั้งหมดแต่มีแต่พวกเรานี่แหละที่อยากเก็บรักษาพวกมันเอาไว้ถึงจะเอาหน้ากากไปคุณหญิงก็คงไม่ว่าอะไรหลังจากที่ได้หน้ากากมาไรยาและอัลมาก็รีบเดินทางกลับแต่ระหว่างนั่งรถก็แอบสงสัยเรื่องคุณหนูการตีว่าชื่อการตีเนี่ยไม่เหมือนชื่อที่คุณวูหลันกับไอมานบอกเลยถ้าจำไม่ผิดคนเป็นแม่น่าจะชื่อนูรีและการตีมาจากไหนในขณะที่กำลังฉุดคิดอยู่นั้นไรยานกลับรู้สึกว่ารถบรรทุกข้างหลังมันขับขี่แปลกๆทางก็แคบจะรีบอะไรนักหนาจนกระทั่งรถคันนั้นได้ชนรถพวกเขาจนรถเสียหลักตกลงไปที่ไหลทางอัลมาที่ได้สติก็พยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถและไปช่วยไรยานทว่าเสี้ยววินาทีนั่นเองกลับมีการเคลื่อนไหวเบื้องหลังต้นกล้วยหญิงสวมหน้ากากโดยใช้ผ้าในการร่ายรำมัดมาที่คอของอัลมาจนเธอได้หมดสติลงไปเมื่อตื่นขึ้นก็ตกใจเมื่อกี้เรากับความฝันก่อนที่เธอจะเห็นบนผนังบ้านว่ามีสลักเลขสามเอาไว้ในตอนนั้นเธอได้สำรวจร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลมีการใช้ยาสมุนไพรเพื่อรักษาและเมื่อหันมองไปที่ผนังอีกทีเลขสามนั้นก็ได้เลือนหายไปก่อนที่แม่นมจะเดินเข้ามานี่เป็นเรือนพักของแม่นมเองมีชาวบ้านไปเจอพวกหนูอยู่ที่ไหลทางเลยเอามารักษาตัวที่นี่แน่นอนว่าริยานก็อยู่ที่นี่เหมือนกันซึ่งสภาพอาการของทั้งสองยังไม่มีกระโดดกระเดี้ยวแตกหักมีแค่บาดแผลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแถมหน้ากากของคุณหนูก็ยังอยู่ดีแล้วก็บังเอิญบังเอิญแทบจะบังเอิญเกินไปที่ทั้งสองไม่ได้มีบาดแผลร้ายแรงและก็มีชาวบ้านแถวนั้นกำลังจะเดินทางเข้าเมืองพอดีเลยขอติดสอยห้อยตามไปด้วยจนไปถึงบ้านหมอผีหมอผีก็ไม่รีรอรีบใช้หน้ากากนี้ในการสื่อวิญญาณเพื่อติดต่อหาต้นตอว่าผีสองแม่ลูกเคียดแค้นอะไรอยู่ทันทีที่ท่องคาถาและจับต้องหน้ากากนั่นหมอผีก็เริ่มมีอาการตัวสั่นไหวราวกับเห็นอดีตที่น่าเจ็บปวดก่อนที่หมอผีจะบอกทั้งสองว่าตอนนี้ศพของสองแม่ลูกยังคงอยู่ที่นั่นพวกเขายังคงเครียดแค้นกับคนที่ฆ่าชีวิตของทั้งสองไปก่อนจะสับร่างและเก็บไว้ที่อพาร์ตเมนต์ที่ว่าอัลมาก็ถามหมอผีว่ารู้ไหมว่าใครเป็นคนทำหมอผีก็บอกว่าไม่เห็นแต่ถ้าเราเจอร่างที่ไร้วิญญาณของสองแม่ลูกก็น่าจะใช้ปัดเป่าพวกมันได้เลยรีบดิ่งตรงไปที่โรงแรมไปถามคุณวูหลันกับไอมานหมอผีวาดบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่ซุกซ่อนของร่างที่ไร้วิญญาณของสองแม่ลูกให้ทั้งสองท่านดูทั้งสองก็ส่ายหัวบอกว่าไม่คุ้นตาเลยอย่างงั้นพวกเราก็ต้องออกตามหา สิ่งที่คล้ายคลึงกับภาพนี้ที่ชั้นหกชั้นหกมันก็กว้างพวกเขาก็เลยแยกย้ายกันอัลมาและรยานไปอีกทางส่วนหมอผีก็ไปอีกทางทว่าจู่ๆรยานกลับเห็นว่าหมอผีนอนแน่นิ่งอยู่ในอ่างเลยรีบเข้าไปช่วยเหลืออัลมาที่ได้ยินเสียงของรยานก็เดินมาที่ห้องน้ำแต่ก็เห็นว่ารยานหมดสติลงเช่นกันก่อนจะตามวูหลันกับไอมานเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาดูทว่านี่กลับเป็นกลลวงเพราะไอมานได้ฟาดตัวอัลมานจนหมดสติก่อนจะจับอัลมานมัดซึ่งอัลมานก็น่าจะระแคะระคายว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์อาจจะเป็นคนร้ายของเรื่องนี้ไม่นานลูกน้องก็ได้มาถึงอพาร์ตเมนต์แต่คุณวูหลันก็บอกว่าตอนนี้เราปิดปรับปรุงเพื่อทำพิธีขับไล่อยู่แถมยังบอกว่าไรยานไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ในความเป็นจริงไรยานนั้นเพียงตะกิกตะกายเขาใช้ร่างกายที่ใหญ่ฟาดชักโครกจนแตกและใช้เศษชักโครกที่แหลมคมตัดเชือกที่มัดตัวเองอยู่ก่อนจะมาช่วยเอามานเอามานก็ถามไรยานว่าเจอมียาไหมก่อนที่จะมีเสียงร่ำร้องดังมาจากข้างๆเมื่อเดินไปดูก็รู้ว่ามียาเองก็โดนจับมัดเหมือนกันตอนนี้เจ้าของอพาร์ตเมนต์สองสามีภรรยากำลังถกเถียงกันว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีจนสุดท้ายไอมานบอกว่าเรื่องนี้จะไม่มีใครเปิดเผยความจริงทุกอย่างจะจบลงวันนี้ในช่วงพลบค่ำในขณะที่ชั้นหกพวกเขาทั้งสามได้ไปดูหมอผีและช่วยอาจารย์ทันทีที่อาจารย์รู้ตัวก็รีบเอาหน้ากากมาทำพิธีเพื่อสื่อวิญญาณมองไปเห็นอดีตของเจ้าของหน้ากากหรือผีตัวแม่ที่แค้นเคืองก่อนที่เรื่องราวจะย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนคุณหนูตอนนี้กลายเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านไร่โดยมีสามีนั่นก็คือไอมานซึ่งสามีคนนี้ก็รักเมียและลูกมากก่อนจะรับปากว่าผมจะตั้งใจทำงานเลี้ยงดูพวกคุณทั้งสองเองแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านพ้นความลับเริ่มเสื่อมคลายไอมานเติบโตจากชาวไร่มาเปิดกิจการปล่อยห้องอพาร์ตเมนต์เมื่อมีเงินผู้หญิงก็เข้าถึงง่ายไอมานก็ไปหลงเสน่ห์ผู้จัดการซึ่งนั่นก็คือวูหลันในปัจจุบันคุณหนูการตีจับได้ว่าไอมานมีชู้เลยบันดาลโทสะไปอย่างหนักและแพร่มออกมาว่าฉันจะไปฟ้องพ่อแกก่อนที่การตีกำลังจะกดเบอร์โทรศัพท์ไอมามก็มาห้ามเสียก่อนโดยการตบหน้าจนการตีร่ำไห้เมื่อลูกสาวเห็นว่าแม่โดนทำร้ายก็รีบมาช่วยปกป้องแม่โดยการใช้แจกันฟาดพ่อทว่ากลับเป็นพ่อที่โมโหแย่งแจกันมาทุบกะโหลกลูกจนดับดิ้นไปการตีเห็นลูกสาวหมดลมหายใจก็โกรธเคืองสามีจะลงมือกับสามีทว่าสามีกลับสวนกลับมาเสียก่อนสองแม่ลูกได้หมดลมหายใจไปด้วยความเร็วทรามของไอมานไอมานไม่รู้จะทำยังไงเลยแช่ร่างของสองแม่ลูกเอาไว้ในอ่างน้ำก่อนจะเปิดน้ำทิ้งเอาไว้เพื่อให้กลิ่นคาวเลือดไหลลงไปตามท่อเวลาผ่านไปหนึ่งวันสองวันวันที่สามไอมานก็เริ่มสับร่างแบ่งแยกชิ้นส่วนโดยมีวูลันคอยช่วยเหลือและเก็บซ่อนร่างของทั้งสองเอาไว้ในผนังหลังตู้เสื้อผ้า ตัดภาพมาที่จันโดกลูกน้องของรายานที่กำลังเฝ้ารอหัวหน้ากลับมาก็ได้ข้อมูลใหม่ว่าสามีของการตีมีชื่อว่าไอมานทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวไอมานเลยคิดจะบุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ตัดภาพมาที่รายานหลังจากที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์หมอผีก็รีบตามหาตู้ที่ว่าและก็บังเอิญมาเจอกับห้องเก็บของเลยจิบจับอาวุธเพราะไม่รู้ว่าไอมานกับบูหลันจะทำอะไรกับพวกเขาบ้างแต่แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นสองสามีภรรยาเลวทรามก็ได้บุกเข้ามาโดยวูหลันคว้ามีดพยายามทิ่มแทงสองพี่น้องโชคดีที่อัลมาคว้าค้อนมาปัดป้องเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดพี่สาวคนนี้ขอปกป้องน้องสาวเองส่วนรายานก็ได้รับมือกับไอมานไอมานนั้นไม่มีความลังเลในการฆ่าคนในขณะที่รายานอยากจะจับเป็นเลยทำให้เขานั้นเพลียพล้ำตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ตัดภาพมาที่การต่อสู้ของผู้หญิงตอนนี้เกิดการตะลุมบอลสองรุมหนึ่งทั้งอัลมาและมียาต่างร่วมด้วยช่วยกันในการโจมตีไปที่วูหลันจนสามารถคว้าชัยมาได้รายานก็ไม่ธรรมดาโดยกำลังหนุ่มและแรงที่มากกว่าก็สามารถจัดการไอมานให้ล้มลงฟาดค้อนจนเลือดกระอักแต่แล้วเสี้ยววินาทีที่รายานเหลียวหลังให้ไอมานมันก็ได้ลืมตาขึ้นก่อนจะชักปืนขึ้นมาและลั่นไกโชคอย่างดีที่ตอนนั้นจันโดกลูกน้องของรายานเข้ามาบังกระสุนแทนรายานเลยรีบพุ่งกระโจนไปจัดการกับไอมานฟาดไปที่มือจนทำให้ปืนหลุดก่อนจะจับทุ่มและเคว้งอย่างรุนแรงรายานได้เสียลูกน้องคนสนิทไปแต่ตอนนี้ต้องทำแผลให้กับมียาซะก่อนเนื่องจากเธอโดนแทงที่ขาทั้งสองช่วยกันประคองมียาเพื่อไปตามหาตู้ที่ว่าเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าได้เวลาที่คำสาปของสองพี่น้องจะได้เกิดขึ้นเพราะดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าและแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับตู้ที่คล้ายกับภาพวาดที่อาจารย์หมอผีได้วาดเอาไว้ทั้งอัลมาและรายานต่างช่วยกันผลักตู้ปริศนานั่นจนมาเจอว่าผนังด้านหลังนั้นมีร่องรอยการปกปิดและไม่รีรอที่จะใช้ค้อนในมือในการทุบฝาผนังแต่แล้วด้วยเวลาที่ไม่อำนวยทั้งสองพยายามเร่งรีบแต่แล้วมันก็สายเกินไปนั่นก็เพราะว่าผีสองแม่ลูกได้โผล่ขึ้นมาจากอ่างและมาหามียาที่เคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เพราะเจ็บขาอยู่จับร่างมียาขึ้นมาอัลมาจะไปช่วยน้องสาวแต่รายานรู้ดีว่าสู้กับผีก็ไม่ได้อะไรเรามาทวงความจริงความยุติธรรมให้เขาดีกว่าจนกระทั่งในตอนนั้นเราได้เห็นว่ามีศีรษะได้ตกลงมาแวบแรกก็คิดว่าเป็นของมียาที่โดนผีจัดการแต่พอมองดีๆแล้วนั่นเป็นศีรษะของลูกสาวผีที่เครียดแค้นเมื่อพวกมันรับรู้แล้วว่าร่างของพวกมันโดนค้นพบพวกมันก็ยอมแต่โดยดีใบหน้าที่น่ากลัวแปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่มีรอยยิ้มราวกับคำสาปของทั้งสองได้เลือนหายไป สุดท้ายมียาก็รอดพ้นปลอดภัยแต่คนที่กำลังซวยนั่นก็คือวูหลันหญิงชูที่ได้มาเป็นคุณนายเจ้าของอพาร์ตเมนต์เพราะตอนนี้การตีได้มาตามทวงแค้นไอมานเองก็ได้รับบทเรียนที่สะสมจากลูกเมียที่เขาเคยพลั้งมือฆ่าไปเพราะแรงตัณหาหลังจากนั้นพวกของอัลมานไรยาและมียาก็ได้ไปร่วมงานศพให้กับอาจารย์หมอผีในงานนั้นก็มีครูสอนเต้นของมียามาร่วมงานด้วยและครูสอนเต้นคนนี้ก็สัมผัสได้ถึงหนึ่งร่างวิญญาณที่กำลังมองมาหาสองพี่น้องก่อนจะบอกลาชายคนนั้นชื่อว่าเฮนรี่ซึ่งนั่นก็เป็นพ่อของอัลมาและมียาและแล้วท้ายที่สุดอัลมาและรายานก็ได้ลงเอยแต่งงานกันก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลง end credit ได้ปรากฏขึ้นมาว่าหนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเรื่องจริงปัจจุบันยังมีคนพบเห็นผีสองแม่ลูกตามวนเวียนอยู่ในอพาร์ตเมนต์